สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 2 พฤศจิกายนค่ะ พศ 2563 นะคะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลชนอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็น โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณประเทศไทยตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะสำหรับร่องมรสุมกำลังอ่อนพัดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ส่งผลทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ ในระยะนี้อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นโคนี่พายุระดับ 5 บริเวณทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางในวันที่ 2 พฤศจิกายน และมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าฝั่งอ่าวตังเกียและใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 ตุลาคมค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นนะคะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็น กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 12-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราไปฟังพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เรามาฟังจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา รายงานเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนนะคะ ในภาคต่างๆ ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง30%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 23.1 มิลลิเมตรที่อำเภออุ้งผางจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 37.6 มิลลิเมตรที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ภาคกลาง มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 37.3 มิลลิเมตรที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง70%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 25.4 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 41.7 มิลลิเมตรที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง40%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 13.4 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ70%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 33.5 มิลลิเมตรที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขตบางนากรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปฟังพยากรณ์อากาศนะคะ7วันข้างหน้าระหว่างวันที่1พฤศจิกาถึงวันที่7พฤศจิกายนนะคะการคาดหมายในช่วงวันที่1ถึงวันที่2พฤศจิกายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลงเล็กน้อยนะคะในขณะที่ร่องมรสุมกำลังพัดผ่านภาคใต้ตอนกลางทำให้ภาคใต้มีฝนตกน้อยส่วนในช่วงวันที่3ถึงวันที่7พฤศจิกายนบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นและมีลมแรงค่ะในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านจะเลื่อนลงไปพัดผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนบนมีฝนตกเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะอันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นระดับ5โคนี่บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางในวันที่2พฤศจิกายนและมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าอ่าวตังเกียและใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่4ถึงวันที่5พฤศจิกายนค่ะส่งผลทำให้ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมแรงนะคะข้อควรระวังในช่วงวันที่3ถึงวันที่7พฤศจิกายนขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะคะและขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไปด้วยค่ะ เรามาดูภาคต่างๆนะคะเรามาดู การคาดหมายในภาคต่างๆในช่วงวันที่1ถึงวันที่2พฤศจิกายนนะคะภาคเหนือนะคะในช่วงวันที่1ถึงวันที่2พฤศจิกายนอากาศเย็นกับมีฝนตกร้อยละ 20-30 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียสส่วนในช่วงวันที่3ถึงวันที่ ส่วนในช่วงวันที่3ถึงวันที่7พฤศจิกายนอากาศเย็นลงกับมีลมแรงค่ะอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะในช่วงวันที่1ถึงวันที่2พฤศจิกายนอากาศเย็นนะคะ โดยมีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน อากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส โดยมีฝนตกร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 นะคะ พฤศจิกายน มีฝนตกร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน อากาศเย็นนะคะกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน มีฝนร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน อากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ค่ะ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25 อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ลมตะวันตกนะคะ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน มีฝนร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน อากาศเย็นในช่วงตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการพยากรณ์อากาศก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ